สวัสดีครับเพื่อนนักกอล์ฟทั้งหลาย วันนี้ผมจะมาสาธิตการตี top of fly top of fly แปลว่าเป็นการตีวงสวิงที่สวยงาม ถ้าวงสวิงคุณสวยการตีกระทบพื้นเนี่ยมันจะสวยงามมาก และอีกอย่างนะครับ การตีวงสวิงนี่การยืนต้องสำคัญมาก อย่ามายืนตีธรรมดาอย่างนี้ก็ไม่ใช่ ขาซ้ายเนี่ยคุณต้องชิด ขาขวาต้องกระทบกัน แล้วมันจะดูเนียนนะฮะ สะโพกกับเอวต้องสัมผัสกัน ก้นงอนนิดๆกระดกนิด วงสวิงคุณจะสวยงามมาก นี่คือการตี top of fly นะครับ นี่ตี ปั๊บเป็นไง ถ้าไม่สวยแต่ลูกไปดีนะครับ การตี top of fly เนี่ยเป็นการที่เขาเรียกว่าถ้าลงพื้นเขาเรียกอดเวท อดเวทเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้คือตีอย่างฝรั่งนะ ฝรั่งเขาจะตีกันอย่างนี้นะฮะ ถ้าตีอย่างคนจีนเขาก็จะจับไม้จีนตีอย่างนี้นะครับ การตีไม้จีนคือตีอย่างนี้ ลูกมันจะไปสวยงามคุณอาจจะตกไม่ได้ แต่ถ้าตีอย่างฝรั่งก็ตีกระชับอย่างนี้ตูดไป แขนมา ตูดยื่น คอตก ดูนะครับ จะสายดู ตีไม่ยากครับถ้าเอาควายนี่ดู สวยมากครับ ยังไม่ไป <laughs> นี่ เอ๊ะทำไมตีไม่โดนสักที เป็นไงครับ มองไม่เห็นลูกเลย <laughs> นี่เขาเรียกว่าการตี top of fly ถ้าคุณตี top of fly ได้แล้ว คุณจะไปถึงสุด ใฝ่ฝันของคุณคือ คุณต้องไปเป็นดาว จะไปเป็นดาวโดดเด่นอยู่ฟ้าฟ้า จะไปไฟหาเอามาด้วยใจหวัง นี่คือการตีสวิงวง of the fire เหนื่อย
ครับ
อันแรกสนุก
อันแรกเนี่ย